สวัสดีค่ะเพื่อนๆกศนมปลายทุกท่านนะคะ พบกับแคนดี้กันอีกแล้วนะคะ แคนดี้ค่ะ ประธานนักศึกษากศนตำบลเมืองอำเภอเมืองจังหวัดเลยนะคะ วันนี้เราจะมาติวทักษะแบบฝึกทักษะทางวิชาการกันนะคะ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะคะสำหรับภาคเรียนที่หนึ่งมัธยมศึกษาตอนปลายกศนนะคะ วันนี้เราจะมาติววิชาทักษะการเรียนรู้กันรหัสวิชาก็คือทรสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งค่ะ ข้อแรกนะคะเขาถามว่าข้อใดเป็นจุดเริ่มต้นของการเรียนด้วยตนเองคำตอบก็คือเรียนรู้ตามความสนใจ ข้อสองสมศรีเป็นนักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลายมีพฤติกรรมไม่ตั้งใจเรียนหนังสือ ถ้านักศึกษาเป็นเพื่อนของสมศรีจะมีวิธีแก้ไขปัญหาอย่างไรคำตอบก็คือเอาใจใส่พูดคุยและพยายามให้สมศรีเข้าร่วมกิจกรรมในกลุ่ม ข้อสามบุคคลใดเลือกเทคนิคในการเรียนด้วยตนเองได้ถูกต้องตอบรัตนาเก็บรวบรวมข้อมูลจากแหล่งความรู้ต่างๆที่คิดว่าเป็นประโยชน์ตรงกับความสนใจของตนเอง ข้อสี่บุคคลใดเลือกวิธีการเรียนรู้ด้วยตนเองจากแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่นได้อย่างเหมาะสมคำตอบก็คือแสวงเรียนทำปุ๋ยชีวภาพจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ข้อห้าพี่ไลรวบรวมผลงานตัวเองที่เรียนรู้ระหว่างเรียนเช่นแบบฝึกหัดแบบทดสอบย่อยและผลงานต่างๆที่เกิดขึ้นระหว่างเรียนตามวัตถุประสงค์การเรียนรู้ผลงานที่พี่ไลรวบรวมคือข้อใดตอบแฟ้มสะสมผลงาน ข้อหกข้อใดเป็นวิธีการฝึกฝนตนเองให้เป็นนักพูดที่มีประสิทธิภาพ ตอบเตรียมเนื้อหาที่จะพูดไว้ล่วงหน้า ข้อเจ็ดดวงแก้วมีเพื่อนที่ชอบพูดตลกและทำงานที่ได้รับมอบหมายร่วมกันไม่เสร็จตามที่กำหนดดวงแก้วควรทำตามข้อใดตอบส่งเสริมให้เพื่อนเข้าร่วมกิจกรรมการแสดงบนเวที ข้อแปดอาริยาชอบรับประทานเบเกอรี่จึงศึกษาการทำเบเกอรี่ที่ร้านขนมและฝึกฝนจนทำได้อย่างคล่องแคล่วทำให้อาริยาทำเบเกอรี่ขายส่งตามร้านค้าต่างๆได้ปัจจัยในข้อใดที่ทำให้อาริยาประสบความสำเร็จคำตอบก็คือมีแรงจูงใจในการทำเบเกอรี่ ข้อเก้า ข้อใดเป็นแหล่งเรียนรู้ที่รวบรวมวัตถุโบราณที่เป็นมรดกของชาติและหลักฐานทางประวัติศาสตร์คำตอบก็คือพิพิธภัณฑ์ ข้อสิบ อุทยานราชภัฏเป็นแหล่งเรียนรู้ประเภทใดตอบบุคคล สิบเอ็ด สมรต้องการมีความรู้ด้านสมุนไพรรักษาโรคสามารถเรียนรู้ได้จากปราชญ์ข้อใดตอบหมอพื้นบ้าน สิบสอง ถ้าต้องการค้นคว้าข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตต้องปฏิบัติตามขั้นตอนใดเป็นลำดับแรกตอบเปิดโปรแกรม Google Chrome สิบสาม ข้อใดกล่าวถูกต้อง ตอบอุทยานแห่งชาติเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ทำให้ได้รับประสบการณ์ตรง สิบสี่ ในการใช้อินเทอร์เน็ตของเด็กผู้ปกครองควรคำนึงถึงข้อใดมากที่สุดตอบการล่อลวง